มันอะเขาว่าหนูโง่อะ
ฮะ
โง่อะเลิกโง่ได้แล้ว
คุณลองโทรไปเคลียร์หน่อยดิเขาด่าหลานเนี่ย
ได้ครับได้
เขาไม่พูดเด็กจาอย่างเงี้ย แล้วมีคำแรงๆอีกไหม
คุณต้องถามก่อนว่าทำไมเด็กด่าผู้ใหญ่ขนาดนั้น
เอ้า ก็ผู้ใหญ่ด่าเด็กก่อน เด็กมัน
ใครด่าเด็ก กูเคยด่าเด็กเลยนะกูบอกกูด่าว่าไอ้ปู่เหี้ยไอ้ปู่เหี้ยแล้วมึงก็บอกว่าให้น้องเขาด่ากูว่าไอ้เหี้ยหมัดกูยังไม่ได้ไปด่าน้องเขาเลยนะ
ตอนหลานมาเนี่ย
ไหน
โอ้
สวัสดีค่ะ
หลาน
ตอน
หลานชิลี
โอ้ย
หลานเยอะแยะไปหมดเลยได้ข่าวว่าคนนี้ไม่ได้ข่าวว่า
เฮ้ยเพื่อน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 
มีลูกกับน้องมีลูกกับหลานคนนี้ด้วยดิ โอ้ยสาวโชว์สาวโชว์สาวโชว์
เสียไม่ได้เพราะกูกำลังของเกมพวกกู number one ทั้ง all night all day กูไม่สนใจ what you say what you say
หมดเป็นแสนครับเป็นแสนวันเกิดผมอะเป็นแสนครับ
เอาฮาเลโลปิดอ่ะ
มัน
เป็นไงบ้างเนี่ย
มันแค่ครับ
หนูหลับหนูตอนฟื้นเข้ามาเขาบอกว่า โง่เขาบอกอย่างเงี้ยปู่ไม่รักหรอกเขาบอก
ใช่เหรอ
พี่ต้อมเดี๋ยวพี่
ปู่ไม่รักปู่อะแบบว่าให้หนูกระโดดตึกลงมาตายอ่ะ บอกว่าปู่ไม่รักแล้วก็บอกว่าโง่เลิกโง่ได้แล้วอ่ะหนูก็เลยบอกว่าหนูโง่เหมือนปู่หมัดอะหนูเลยบอก
ขอบคุณนะครับ ไม่คือมันอะจะให้ปู่อะ ตามมันไปแล้วก็มันจะให้น้องๆมันมาฆ่าปู่ไง
เออ
เข้าใจไหมปู่ก็ไม่ไปติดกับมันหรอก
อู้หลานเยอะเลยตอน
มีคนเดียวน้องห้ามพูด
หลานคนนี้นี่หว่า
อันนี้เมีย อันนี้หลาน อันนี้หลาน
ไม่ยังไม่ใช่
อ๋อโอเค
พี่เตรียม เขาบอกว่าปู่ตอนมีหลานเยอะไปหมด
อะไรไม่มี
ไม่จริงไม่จริงครับไม่จริงครับไม่จริงไม่จริง ไม่จริงผมการันตีได้ มีคนเดียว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 ครับมีคนเดียว ก็คือหนูเนี่ยที่พี่เห็นนะ
สวยน้อง
คือหลานพี่ต๊อดคนเดียวครับ รับประกันได้เลย
เห็นไหม
แต่ว่าพี่เจมคนชื่อปู่มันอะเขาว่าหนูโง่อะ
ฮะ
โง่อะเลิกโง่ได้แล้ว
คุณลองโทรไปเคลียร์หน่อยดิเขาด่าหลานเนี่ย
ได้ครับได้
เขาไม่พูดเด็กจาอย่างเงี้ย แล้วมีคำแรงๆอีกไหม
บอกว่าปู่ไม่รัก
ฮัลโหล
บอกว่าโง่
คุณมาว่าน้อง ว่าโง่อะไรเนี่ยฮะ
ให้เขามาหาเลยครับเบลล่าง
น้องยังเด็กอยู่เลย คุณมาเลเบลล่างด่วน ฮะ น้องไม่พูดด่าก่อนเหรอ
ไม่ได้ด่านะผมยังไม่เห็นน้องด่าเลย
เนี่ยเพื่อนคุณบอกว่าให้คนมาเลเวลล่างด่วน
น้องอย่างหลานผมอย่างเงี้ยจะด่าคนเป็นหรอไม่มีหรอก
โอเคครับ มาเลเวลล่างหน่อยครับ เขาน่าจะมามั้งครับ เขาบอกว่า
ไม่
เขาบอกว่าหลานน่ะ ไปด่าก่อน
ด่านไม่ด่านะเพราะอยู่กับผมเขาไม่เคยด่าครับ
ด่าใครอ่ะ
บอกว่าไปพูดว่าไอ้เหี้ยหมัดอย่างเงี้ย
ไม่มีผมไม่ได้ยินไม่มีเลยครับอันนี้จริง
ไม่มีใช่ไหมดิสนีย์
ใช่ใช่ใช่
ดิสนีย์ ได้ไปพูดอะไรแบบนั้นหรือเปล่า
หนูพูดตามปู่เฉยๆหนูไม่ได้ทำอะไรผิด
ฮะ
พี่เจ๊
แล้วเราไปพูดแบบนั้นได้ยังไง
ไม่พูดหนูก็พูดตามที่ปู่บอก
ได้เขาเป็นผู้ใหญ่กว่า คุณต๊อดสอนหลานแบบนี้ได้ยังไงคะเนี่ย
ก็ไม่มันบอกว่า ตอน คือที่ผมให้ด่าครับ คือเขามาไล่ชนผม แล้วก็บอกว่า หลานก็โง่ปู่ก็ควายอย่างเงี้ย
เขาพูดแบบนั้นเลยเหรอ
เขาด่า
เขาด่าก่อนครับ ผมก็เลยบอกว่าอย่าไปยอม
อ๋อ
แล้วปู่ก็ให้พูดตามปู่หนูไม่ได้ด่าเอง
ใช่ใช่ครับ
ฮัลโหลปูตอสปูตอส
อะไรอีก
ปูตอส
มึง
เหรอนะปูตอส
มึงเป็นหลานกูตอนไหนเนี่ย
อ๋ออ๋ออ๋อเหรอ หรือว่าต้องเรียกปูตอสถึงจะได้ตังค์
วะ
ปู่วันนี้ปู่ไม่ไปฟังเพลงที่ทะเลหรอ
ปูตอสปูตอสขอตังค์หน่อยนะ เดี๋ยวให้จุ๊บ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 ทีหนึ่ง
หนูมานี่
ครับปู่
มันแล้วมันทำอะไรหนูบ้าง
ชุบขึ้นมาแล้วก็ชนตกตึกค่ะ
ตึกไหนครับ
ชนตกตึกสูงๆตรงแถวที่เจอแคปแล้วก็ลงมาซ้ำมาด่าว่าโง่แล้วก็เอาไปส่งโรงพยาบาล
ใช่เหรอ นี่ไงไอ้มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วไอ้ตัวร้ายมันมา
เนี่ยนั่น
ไม่ครับ
คุณ
อุ้ย
ทำไมคุณ ด่าเด็กขนาดนั้นล่ะ
คุณต้องถามก่อนว่าทำไมเด็กด่าผู้ใหญ่ขนาดนั้น
เอ้า ก็ผู้ใหญ่ด่าเด็กก่อน เด็กมัน
ใครด่าเด็ก กูไม่ด่าเด็กเลยนะกูบอกกูด่าว่าไอ้ปู่เหี้ยไอ้ปู่เหี้ยแล้วมึงก็บอกว่าให้น้องเขาด่ากูว่าไอ้เหี้ยหมัด
นั่น
กูยังไม่ได้ไปด่าน้องเขาเลยนะ กูด่ากูไม่ได้ด่าน้องน้องถามได้ด้วยว่าผมไม่เคยด่าน้องคุณนะ
ไม่คุณบอกก่อน คุณบอกว่า
ผมไม่ได้ด่าน้องน้องน้อง
หลานก็โง่ปู่ก็ควาย
ไม่ผมบอกว่าไอ้ปู่โง่ไอ้ปู่โง่ไอ้ปู่โง่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แล้ว คุณบอกว่าปู่ก็ไอ้หลานก็โง่ปู่ก็ควาย
ผมบอกไปแค่นั้นครับ อันนี้คือความจริง
เอาคุณคุณติมเชื่อน้องคนในแก๊งคุณไหมล่ะแค่นั้นเอง
อ่ะ
ไม่ต้องเชื่อผมก็ได้
ห้ามโกหกพี่เนี่ยเล่าให้ฟังซิใครก่อนยังไง
โอ้ไม่ได้นะ บอกก่อนนะ
เออ เอาไม่โกหกคือเขามาชน
ใช่ครับ
ตุ้มๆเลยตาม
ชนในแลนด์อะชนหน้าแลนด์อะ
ให้เขาแลให้เขาเล่าฟรี
อ่า
เขาก็ด่าด้วยทีนี้ปู่ก็เลยบอก
ด่าใครพูดดีๆนะพูดดีๆนะด่าใครด่าใครพูดดีๆนะ
ว่า ด่าว่า ปู่โง่ไอ้ปู่อะไรอะไรสักอย่างไม่รู้หนูจำไม่ได้แล้วอ่ะ
ฮะ
หนูไม่ได้จำอ่ะแต่รู้แค่ว่าที่หนูด่าเขาอ่ะก็คือปู่บอกมันด่าเราอย่าไปยอมแล้วก็พูดตามปู่ก็พูดตามปู่อะไรอ่ะไอ้เชี่ยหมัดอะไรไม่รู้อ่ะหนูลืมแล้วอ่ะ
นั่นแหละครับผมก็เลยไปไล่
ที่ปู่ให้พูดอ่ะ
ฆ่าเขา
อ๋อ
เห็นไหมครับ
ไม่เอาไม่ฟังก่อนนะครับคุณติม
แก๊งหรอก
ฟังก่อนนะคือเขามาชนทั้งผมทั้งหลานคนในแก๊งคนนะคุณคิดยังไงอ่ะ
คุณผมไม่ได้ชนเขานะผมชนรถคุณแล้วผมด่าไอ้ปู่
ไม่ตอนอยู่แลนเลยเนาะตอนที่อยู่ด้วยกันตรงแลนอ่ะ
แต่ว่าเขาด่าหนูเขาบอกว่าหนูเป็นหลานโง่
แต่ว่าเราเป็นเด็กเราไปด่าเขาก่อนไงดิสนีย์มันไม่ได้ คุณตอยก็ต้องสอนหลานดีๆสิคะ
ถูกครับถูกมาก
ใช่
นี่แหละครับ
เดี๋ยวถ้าเขาไปแบบไปพูดคำนี้กับคนอื่นที่ไม่ใช่เพื่อนคุณน่ะ หลานคุณจะปลอดภัยไหม
ๆถูก
อันนี้แสดงว่าคุณเชื่อคุณหมั่นมากกว่าผมใช่ไหมเนี่ยอันนี้ผมพูดจริงๆกันเนี่ยอันนี้
ละน้องในแก๊งเขาเล่าให้ฟังแล้วเฮ้ยยอมรับบ้างเพื่อนยอมรับบ้าง
อะไรนะ
หนูรู้แค่ว่าด่าแต่หนูจำคำด่าไม่ได้ว่าเขาด่าว่าอะไรก่อน
ตังหมดละ
เห็นไหม
ใช่
เนี่ยแล้วเราขอโทษหรือยัง เพราะว่าเขาเป็นผู้ใหญ่กว่านะ
ขอโทษ
ไหนนะ
ขอโทษ
เขาสั่งนะเขาสั่งนะเขาสั่งนะเขาบอกว่าเมื่อกี้เขาสั่งนะคุณน้องเดี๋ยวน้องคุณจะเป็นคนเด็กไม่ดีนะผมบอกนะ
อะไร อะไร
เขาสอนไม่ดีนะผมบอกเลยนะ
สั่งอะไรสั่งเขาก็ต้องพูดเดี๋ยวดิ
ดิสนีย์ขอโทษหรือยัง
ขอโทษครับ
ไม่เป็นไรครับ ที่หลังก็อย่าฟังคำสอนของคนไม่ดีล่ะแต่เราแต่ปู่ไม่ได้ว่าปู่ตอนนะแค่บอกว่าอย่าฟังคำสอนของคนไม่ดี
ใช่ค่ะ
มันคนไม่ดีมันก็มีเยอะแยะในเมืองเนี่ยมีเยอะแยะไปหมด
โดยเฉพาะปู่หมัดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะปู่เพราะว่าปู่มาด่าว่าดินี่โง่
อันนี้สั่งหรือเปล่า
สั่งอะไร
ได้ยินนะเอ้ยวงที่นี่วงวิปเปอร์อ่ะมันไกลนะเพื่อน
เอาอะไร
ขอโทษค่ะปู่หมัดไม่ได้ตั้งใจพูดตามปู่ตอนเฉย
นะบอกดีบอก
คุณคือน้องขอโทษแล้วอ่ะ
ผมไม่ได้โกรธอะไรครับแต่ว่านั่นนะครับผมว่าคนสอนเขา
แต่ว่าคุณก็ต้องขอโทษนะ เพราะว่าคุณอ่ะไปว่าน้องอ่ะ
ถูก
ผมขอโทษได้อยู่แล้วผมขอโทษได้อยู่แล้วครับผมเป็นคนยอมรับผมเป็นคนยอมรับความผิดครับ
มีกระท่อมด้วยไหมครับ
ขอโทษนะหลาน
มีกี่คู่ครับ
ๆโอเคครับ
มี200
ขอโทษเหมือนกันครับ
เอามาสักร้อย
ขอโทษเหมือนกันครับ
พี่บ่าว
พี่สาวค่ะ
อันนี้แล้ว
แล้วคุณต๊อดล่ะขอโทษหรือยัง
ขอโทษแล้วครับอ้าวแล้วเพื่อนอีกคนนึงไปไหนอ่ะ
221ค่ะ
ใครเหรอ
สวยหรอ
เปล่า ไอ้ตั้มอ่ะ
เห็นแล้ว ฮัลโหลโหลโหลพี่โซโจ
ลืม
นั่นลูกพี่
นั่งครบเลยนี่ จะพูดอะไรอ่ะพูดไปดูตัวเองก่อนนะ
ครับเพื่อนรักเพื่อนแพง
โอเคค่ะเข้าแล้ว
ครับ
ปู่ลืมหลานคนแรกอ่ะ
โอ้ย
อ้าว
ฮัลโหลครับเวทีมครับ สอนหลานหน่อยนะครับ เดี๋ยวมันจะกลืนกินความชั่วของคนแถวนี้
สู้ๆนะ
ฮะ
กูว่าคนแถวนี้นะแถวนี้มีตั้งเยอะมึงดูดินั่นน่ะมีทั้งไดมอนด์เฮดแก๊งเที่ยวผู้หญิงเยอะแยะมากมายเลย
คนติมครับคนติม
ค่ะค่ะ
ผมไปเจอในอันนึงอ่ะ มีคนฝากมาถามนะครับว่า สีน้ำเงินกับสีดำคุณรักใครมากกว่ากัน
ฮัลโหลโหลโหลปูตอสปูตอสหลาน
ผมกับเขาเป็นเพื่อนกันครับ
อะไรว่า
ใช่ค่ะใช่
ปูตอสหลานมาเนี่ย
ไหน
โอ้
สวัสดีค่ะ
อุ๊ยหลาน
ปูตอน
หลานซีรี
โอ้ย
อุ้ยหลานเยอะแยะไปหมดเลยได้ข่าวว่าคนนี้ไม่ได้ข่าวว่า
เฮ้ยเพื่อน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 
มีลูกกับน้องมีลูกกับหลานคนนี้ด้วยดิโอ้ยชาวโชชาวโชชาวโช
ปู่ไปไหนคะ
ชาวโชชาวโช
เพื่อนกูขอโทษ
ชาวโชนะครับชาวโชสตาร์ทาวน์นะครับ
เยอะไปหมดเลยอะ
มีปู่ท่านหนึ่งมีลูกกับหลานออกมาเป็นอะไรเอ่ย
เพื่อนกูขอโทษ
ปู่แล้วหนูกับดินนี่อ่ะ
โอ้โห
คุณปู่รับหนูกับดินนี่มาเลี้ยงตั้งแต่แรกไม่ใช่หรอ
โอ้โห
สรุปยังไงคะ มีหลานสองคน
โอ้โหอะไรของกูวะโอ้โหโอ้โหโอ้โหแป๊บนึงนะครับโทรหาเฮียหมัดแป๊บนึงไอ้เพื่อนมารับกูหน่อย
ปัญหาค่ะ ขออันเนี้ยเพราะว่าเราคุยกันไปแล้วรอบนึง
โอ้โหไอ้เหี้ยมีเรื่องไอ้กูอีกแล้วไอ้เหี้ยมาอยู่ไหน เพื่อนกูขอโทษ
อันนี้หลานสองคนชื่ออะไรเหรอคะ
เมื่อสามเทพมาเจอกัน
อันนี้ชื่ออะไรคะผมสีน้ำตาลชื่ออะไรคะ
ครับชาวโช
กระโดดหน่อย
เพื่อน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 มามามากูขอร้องกูขอร้อง
อะไรมึงก็คุยกับเขาดิ
ไม่เอา
คุยกับเขาดิ
กูขอร้องมานี่มันอยู่ไหนเนี่ย
อะไร
ไหนบอกมีหลานชื่ออะไรนะคะลินลินอะไรนะคะ แต่นี่เป็นคนละชื่อเลยนะคะปู่
ก็เขายังไม่มาอีกคนเขายังไม่มาเมื่อกี้เพิ่งเจอกัน
ไหนบอกว่ามีสองคนค่ะ
อร่อยแล้ว
เอ้ย
ไหนบอกว่ามีสองคนครับปู่บอกมาได้ไหม
อุ้ยปู่เป็นที่รักของหลานหลานหลายๆงอน
ทีนี้เราถามคืนเลย
เราจะโกหกทำไมคะ
รักปู่หลงปู่รักปู่หลงปู่อันนี้จะท่องคาถาเลยกันเนี่ยมีแต่หลานๆที่รักปู่
โอ้โห
ทำไมไม่บอกความจริงตั้งแต่แรกคะว่ามีหลานตั้งหลายคน บอกว่ามีสองคนชื่อไอรินเพื่อ ทั้งที่มันไม่มีคนชื่อไอรินเลยอยู่ในนี้ ถูกไหมคะ
โอ้โห
เอาเหรอเพื่อนมีไอดอลเป็นองค์ดำเหรอ
กูอยากไปจบโลแล้วอ่ะไอ้เหี้ย
อย่าหนีปัญหาค่ะ ขอร้องตอบค่ะ รู้อยู่ว่าอยู่อ่ะ
ครับ ก็ฟังอยู่
จะโกหกตั้งแต่แรกเพื่ออะไรคะ
ไม่มันไม่ใช่ มันมีข้อแบ่งแยกนะ มีหลานธรรมดากับหลานสุดที่รักกับหลานรัก มีสามช้อย
ไหนๆมันไอ้นี่แล้วก็เรียก
สุดท้ายก็หลานเหมือนเดิมไหมคะ
มีหลานมีคนเรียกมาให้หมดเลยเนี่ย ตรงเนี้ยมันก็จะได้เคลียร์กันเป็นครอบครัวใหญ่
คุณตอนคะ
ครับ
หนูก็หลานหรือเปล่าคะ
อ๋อไม่ใช่ครับ อันนี้คน
อ๋อ
หวานใจครับ
เอาเหรอ
อ๋อ
อ๋อ หนูนึกว่าเป็นหลานอีกคนนึงอ่ะ จะได้เคลียร์ทีเดียวเลย
หลานติมมาหาปู่สิ
ค่ะปู่
คุยอะไรสัตว์ พี่กูโดดต่อยทำมึงวงแตกแล้วกูชนแหลกทำมึงงงแดกจนสะบงแหกมึงชนะกูเหยเหี้ยมันคงแปลกเจอกับพวกกูเหยสัตว์คงแดกมีแค่ไม้เลือสู้อะไรกับคมแฝกเมียมือสู้มือกูได้จับมันลงแขกทรงผมทรงแปดทรงแอคทรงแกะที่พวกมึงเคยได้ช่วยของแกกูยังไม่ลงแขกไอสัตว์มาไอสัตว์กูให้มึง200ของกูเต็มตู้ไอ้หน้าเหี้ยมของน้อยพวกกูรวยจัดอย่าสลือมาขอพอยกูไม่สนว่ามึงเป็นใครกูเล่นมึงยับตะขอร้อยให้ร้อย